จบ พอลูกไม่ได้เจอกันนะจ๊ะ อีป้าข้างบ้าน มันเดินทางแต่เช้า ไม่ได้กีดกัน เขาเรียกว่าบังเอิญแหละ ไปสิบสี่กับสิบหกซ้อมกลุ่มปิดวันเกิด สิบแปด สิบเก้า แค่นี้ ตาหลังก็เต็มแล้ว ให้พ่อได้เจอวันไหนหรอ เด็กๆบอกว่าอยากไปเชียงคาน อีป้าก็เลยพาไป แต่เด็กอยากไปเกาหลี ป้าไม่ให้ไป อีผู้กำกับใหญ่ บอกได้คำเดียวว่า เกลียด เกลียดที่สุด คือคนที่กีดกัน พอลูกไม่ได้เจอกัน เราคนหนึ่งที่เคยโดนแม่เลี้ยงกีดกัน ไม่ให้เจอกับพ่อตั้งแต่เด็กจนโต ตอนนี้คนที่กีดกันเป็นมะเร็งตุยไปแล้ว ส่วนคนที่เหลือ ลูกๆมันก็ครอบครัวแตกแยก อีกคนติดคุกล่มจมลงทุกวัน โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยสักอย่าง รอดูผลกรรมที่เกิดจากลูกหลานได้เลย เดี๋ยวโตอีกนิด เด็กๆจะรู้ว่าผู้ใหญ่กีดกัน และเขาก็เบื่อทางนี้เองโดยอัตโนมัติ ไม่เกินปีสองปี ยิ่งกีดกันไม่ให้โทรหาพูดคุย นี่แหละเด็กจะจำว่าใครใจร้ายกับเขาจริงๆ หล่อน้องอ่านออกเขียนได้ก่อนเถอะ ทุกอย่างจะชัดเจนขึ้น ในใจอีป้า คงมีแต่ความอิจฉาริษยาเต็มไปหมด สงสารเด็กที่จะมาเกิดด้วยมากๆ เกิดมาเวรกรรมก็ทำไว้กับพ่อเขาเยอะด้วยนะ ใครมันทำยังไง มันก็ได้แบบนั้น ตอนนี้พ่อเขาไม่ตามเข็มใครแล้ว เขาปล่อยแล้ว เขาบอกว่าสักวันลูกเขาโตขึ้น ก็จะกลับมาหาเขาเอง ไม่เป็นไรเนาะ เพอเพอเดี๋ยวพ่อก็จะไปหาญี่ปุ่นนั่นแหละ สิงคโปร์บาหลี พ่อก็จะพาไป ถ้าพาไปเกาหลี มาเที่ยวญี่ปุ่นดีกว่า ป้ามันไม่ให้ไปเกาหลี พ่อเขาก็จะพาไปเอง บอกแต่คนอื่น รอดูผลกรรม แต่ตอนนี้อย่าให้กรรมมันลงไวๆ เงินแม่เยอะแยะ พาไปทั้งขโยงก็ได้ แค่เกาหลี ปีป้าก็บอกว่ารวยมาก มีโรงสีข้าว มีเงินใช้ทั้งปีไม่อด พากันไปหาเที่ยวต่างประเทศก็ได้ เด็กรู้จักเหรอ ตลกบ้านนี้จริงๆ เลือกไปวันที่พ่อเขาไปแสดง ใกล้ลูกเขาอีก จะไม่ให้เขาคิดได้ยังไง ว่ากีดกัน ลูกปิดเทอมทั้งที อยากไปเกาหลี ไม่ให้พาไป แต่พาไปที่อื่นได้ งงมาก เห็นพูดหลายรอบแล้ว ว่าจะพาลูกไปเกาหลี แล้วมาอ้างตลอด คงอิดออดให้ฝ่ายพ่อพาไป ขนาดเจออย่างยาก ต่อไปคงยาก ไม่อยากให้มานอนกับพ่อแล้วมั้ง คนเป็นแม่มันกำลังคิดอะไรอยู่ คนเราอะไรเปลี่ยนได้ แต่ที่เปลี่ยนไม่ได้คือสันดาน พวกนางคงเตรียมการวางแผนกันไว้แล้วล่ะ เพราะวันที่สิบห้า พ่อไปเล่นที่ยโส หนีอะไรก็หนีได้ แต่หนีเวรหนีกรรมไม่ได้ ไม่ได้กีดกัน แค่บังเอิญ อีป้าฝันหามันบอก นางเลี้ยงทุกวัน นางก็อ้าง พอเขาเลี้ยงมาอุ้มชูลูกแทบตาย ไม่แหกตา อยากเลี้ยงเองก็สมใจแล้วไง พอเขาก็ส่งเงิน หรือคิดว่าไม่เคยใช่ สาบานสิ มึงเป็นแม่ก็ต้องอุ้มท้อง ใครๆเขาก็อุ้มท้องมาทางนั้น คนเป็นพ่อต้องดูว่าผัวมันเลวหรือผัวดี อยากได้ผัวใหม่ ก็บวกผัวไม่ดี ถ้าผัวใหม่ไม่ดี ไม่มีคนรักขนาดนี้ เขาออกไปทำอะไร ก็รวยเป็นเงินเป็นทอง แหกตาดูบ้าง คนชอบคนเก่งทำงานเก่ง ได้เงินเลี้ยงลูก ได้เงินเลี้ยงผัวใหม่ ที่มาเกาะแดก ก็ไม่ใช่เงินผัวเก่านั่นหรอ ที่ทิ้งไว้ให้ เด็กๆเขาอยากไป หรือป้ามันอยากพาเด็กหนีพ่อวะ พอไม่ได้ของจากพ่อ ก็ด่ามาพ่อเขาสารพัด แต่พอพวกท่านกีดกันลูกกับพ่อไม่ให้เจอกัน มันก็ออกบอกว่าเด็กอยากไปเที่ยว อีป้าฟันเหลือง ตัวดี เรื่องลูกเขาจัดการบริหารทุกอย่าง ยึดลูกเขาไว้สร้างรายได้ ต่อไปมีลูกออกมาแล้ว ต้องเลี้ยงดูลูกตัวเองอีก ถ้าไม่ยึดลูกบิ๊กไว้ และจะเอาเงินที่ไหนเลี้ยงลูกตัวเองล่ะ แต่แน่ๆ ถ้าขาดสองเต้า รายได้หลักจะเอามาจากไหนล่ะ เพราะงั้นสองเต้าคือเครื่องมือสำคัญทุกอย่างของสองพี่น้องนี้ ในการทำมาหากินและทำรายได้ และต่อรองกับคนเป็นพ่อของสองคนนี้ไง ทะลุทะลุ อ่านความคิดนาง ฉันมองทะลุ ทำทุกอย่างเพื่อความอยู่รอดของตัวเอง โดยไม่สนใจความรู้สึกของเด็ก ว่าเขาจะต้องการความอบอุ่นจากพ่อเขา ไม่ใช่จากแม่แค่คนเดียว อีป้าฟันห่างเอ๋ย ตกหลุมรักหลานแบบไหน หรือกลัวเสียผลประโยชน์ เลยไม่อยากให้หลานไปเจอพ่อ ไม่อยากให้หลานไปเกาหลี ไม่อยากให้หลานไปอยู่กับพ่อ เพราะอีป้าต้องการกันหลานไว้ถ่ายคลิปหารายได้ โตขึ้น เดี๋ยวลูกก็มาหาเองนั่นแหละ ไม่ต้องมาใส่ใจ ยิ่งเราไปใส่ใจ ก็คิดว่าตัวเองสำคัญ ผู้ใหญ่บ้านทำหน้าที่ของผู้ใหญ่ ซี อี โอ ให้เต็มที่ดีกว่า ไม่ต้องไปโฟกัสที่ตรงนั้น เขารู้ผู้ใหญ่แคร์ลูกมากเท่าไหร่ เขาก็ทำใส่ผู้ใหญ่มากเท่านั้น ปล่อยไปเถอะ ปล่อยให้มันเลี้ยงเอง ทำหน้าที่พ่อไปเถอะ ทำดีที่สุดแล้ว อยากให้บีได้ลูกใหม่ไวๆ จะได้สะใจ และอยากดูว่าจะทำยังไงต่อไป ยังจะมามีข้อต่อรองหรือแผนการอุบาทอะไรอีกไหม แต่ว่าตอนนี้บิ๊กเขาก็ไม่ได้ชื่นชม หรือเดินตามเกมอะไรนะ เขาอยู่สบายมีความสุขแบบแท้จริง ไม่ได้มีความสุขแบบปลอมๆ เหมือนคนบางคน อีป้าฟันห่างกับน้องมัน มันขัดขวางทุกอย่าง ตัวเองก็ไม่ได้รวยขนาดนั้น อีป้ามันบอกว่ามันรวยมันมีโรงสีข้าว แต่ที่เงินทองมันเยอะ เพราะมาจากพ่อเด็ก มันบอกว่ามันไม่ง้อพ่อเด็ก หลานสองคนมันเลี้ยงได้ มันพยายามกีดกันให้เด็กห่างจากพ่อ ไม่รักพ่อ นี่คือเจตนา ใจคนนะ แต่ระหว่างลูกในท้อง กรรมมีจริง จะสมบูรณ์แบบหรือเปล่า ถึงดูภายนอกเด็กแข็งแรง แต่สมองล่ะ อย่าว่าเวรกรรมไม่มีจริงนะป้า เชียร์ให้รีบมีลูกเร็วๆเลย จะได้เลิกยุ่งกับลูกคนอื่นสักที แล้วก็เอาลูกตัวเองไปเลี้ยง เอาลูกตัวเองไปถ่ายคลิป ดูสิว่ามันจะมีคนดูอยู่ไหม ถ้าถ่ายคลิปลูกตัวเอง ก็ลองดูสิ